ขอขอบคุณเหล่าน้องชายที่สนับสนุนช่องผู้ทับสร้างเป็นทางการ ผู้เริ่มต้น นุบา พจน์ และน้องๆวนิลา ธามะดี ฟ้า เรเซวิลสารแสงความชั่วร้าย นปุ สี่สองหนึ่ง บอส รัชชานนท์ เอกพรีเมียม โนบุฮิโกะ รับทราบค่ะบอส และเชนทีบี ก็ขอบคุณน้องๆนะที่ยังตามติดและติดตามชีวิตนะ ก็เอ่อย้ายมาภูเก็ตแล้วนะ ก็รอดูคลิปอีกเยอะๆแบบเบิ่มๆได้เลยนะ โอ้
พูดไหมวะ
อืมแยกละ
เหี้ย
เขาบอกช็อตกันห้ารอบหนึ่ง พอ
<laughs> พูดห้ารอบทำไม
เฮียเมื่อไหร่มันจะหยุดไอ้เหี้ยคลิปนานกลัวไม่ถึงแปดนาทีกลัวไม่ได้ตังค์
น้องสาวน้องสาว
อ๋อ
ตัดแล้ว เริ่มก่อนจั่ว
สิบเจ็ดจุดห้า
โอ้โหแม่งมืออย่างนี้ส้นตีนไอ้เหี้ย โอ้จบเทิร์น ไอ้เหี้ยเทคส้นตีนไม่เคยได้กดเลย
โอ้ไหลไหลหลุดเคิร์ฟไปอะ ได้เข้า
เด็กเรา ได้เข้า
หิวพลัง
โอ้เชี่ยมยังจะเข้าอีกเนาะโอ้แม่ง เอ้ย
ขอบคุณที่รับแดมครับ
เปิดท็อป
อุ้ย
จี
ไอ้เหี้ยเด็กอยู่มือ โอ้แม่งเอ้ย เอาเข้าโชว์ก็กระไรอยู่ โอ้ เหี้ย สิบสาม ขอมือ
ขีพลัง
โอ้ยเหี้ยได้เข้า
ได้เข้า
ไม่เข้าจบเลย จบสิ้นชีวี
ไรเดอ
อุ้ย หอดกันครับน้อง
เย้
เสียงกูเสียงกูสติล
บวกห้าพัน บวกห้าพัน โทเค็นบวกห้าพัน
อู้
ชีเน่ ยี่สิบห้า
ฮะ สิบห้าป่ะ
เอ้ยสิบห้า
ตีซะแรงเลย ตีอะไร
อีแวนเนี่ย
เอาไป ให้ก็ได้
สิบเจ็ด
เข้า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 
ใช้วินได้
อืมเข้าทวินไหม ปล่อย จั่ว อืม รีเวียร่างหนาว
ล่างหนาว อยู่ล่างหนาวเย็น
เทคเมื่อลงคาร์บาท ทิ้งล่างไม่หนาวจั่วสอง โอ้โอ้โหพ่อ กูจั่วแต่ละใบเออกูจะร้องไอ้เหี้ยเทคบนมือ ได้จั่วหนึ่ง เสียบโซ่แล้วก็ขึ้นมือโหดปะ
อุ้ยเล่นเล่นเป็นแล้ว
เออเล่นเป็นลาวไอ้น้อง โหดแล้ว รีเวียนร่างหนาวทำการโจมตี
ยิงไปล่างหนาวจมไปเหรอ
เออยี่สิบสาม
ปล่อย
บอด บอดโอ้
บอด
ตีเสร็จทำการทิ้งมือสองใบ ทิ้งใบที่กูได้เลย สวะชิบหายเลยเหี้ยเทคมาลง บาท ทิ้งอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยกูไม่มีอะไรทิ้งกันนะไอ้สัส
ชัวสองนะ ทิกเกอร์ทิกเกอร์สองใบ
พี่จริง ชัวสอง กูไอเลยเหี้ยลงลงมาบวกหมื่นเนาะแล้วก็เอ่อ แปะฟอร์ดโอ้ อืม อืม ไปให้ลิเวียล่างไม่หนาว
ไอ้ใช่
เนี่ยลิเวียสองฟอร์ดไอ้น้อง โหดนะ
แรง แรงช้าง
ตีข้างก่อนเดี๋ยวกูตีไม่เข้า
ยี่สิบ
แล้วตีข้างเงี้ย
ยี่สิบไปเลย
<laughs> เวน
สี่หมื่น เอ้ยสามสาม
สามสามได้เดียว
สามสาม ปล่อย
โอ้
โอ้บอด
ยี่สิบแหวน จบเลย
ไร
อืม
ฟอดวันแล้วนะ
อุ้ย
ความหนึ่ง กิน What
<laughs> เหี้ยเนี่ย
โทเค็น
มันเปิดได้เลยเหรอ อ๋อแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราไลฟ์สาวแล้วมันจะบวกอีกห้าพันใช่ปะหรือมันบวก
ไม่ไม่บวกต้องมีสามเมโซ
เออ
อ๋อถึงมันจะบวกหมื่นแถวหน้า
อืม
ใช่
โอเค
แล้วก็ขอได้แค่สองสองใบ
อือฮึ
What the fuck
คิดนาน อืม ก็เลยให้คนนี้บวกห้าพันไปก่อน
ไม่ใช่
ก็เลยเอา ฟอร์โทเค็น
เออ
<laughs> ไม่เก็บไว้ไอ้สัตว์
ให้เอาคุณไม่คุณ ตัดมา
วันไหนทำคลิปแบบตัดไหมก่อนแกมาตัดจริง เออ กูขอสักคลิปหนึ่งตัดแม่งเลย
คลิปแล็กเมลนะ
เออ
คลิปแล็กเมล
เออ ตัดไหม ตัด
ตี
เท่าไหร่
เออสองหมื่น
<laughs> สองใด
เท่าไหร่เออ
อยากบอกให้ทราบนะครับว่าตอนนี้ Pulnwza มี TikTok เป็นของตัวเองครับ ก็เอ่อใครเล่น TikTok นะก็ไป follow กันได้นะครับ จะลงคอนเทนต์ปัญญาอ่อนนะ ไปลงในนั้นหมดเลยนะครับนะใครสนใจก็เอ่อคลิกเข้าไปหน่อยนะนะหรือว่าสแกนตรง คิว อาร์ ที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยนะครับ เอาละไปดูคลิปกันต่อละกันนะ <laughs> เลยเลย
โนทิกเกอร์ คิดเข้าคิดพลัง
อู้ออเลย
เออ ยืนสองหมื่น
อืม
สามหมื่น
ข้างเนี้ยเท่าไหร่
อันนี้
ยี่สิบ
ยี่สิบสามสิบสี่สิบ
อุ้ย
นับนับทิกยัง
นับละ
นับแล้ว
นับพอแล้ว สี่
นับแล้วนับแล้ว
ขอสามหมื่น พี่ชาย
ใส่มือ
ขอสามหมื่น
ขอสามหมื่นแล้ว
สามหมื่นเลย
มือกูโคตรสว่างเฮียเอ้ย เอ่อ พีจี
จบเทิร์น
มึงทำอะไร โอ้ทิ้งผิดใบเฮีย เทคโซบัส เสิร์ช เสิร์ชเลย ไปไหนนี่
เดี๋ยวมา
ทำอะไร
ไปรับลูกพี่ก่อน
อ๋อ
แล้วก็บิดหนีเลย
ตัด
ถัด เอ้ย มือไปบางครั้ง
อืม
โอเคไม่บาง
แวน แวนตีโหดมาก
โหดมาก
เออ
ใช่ไหม เท่าไหร่นะ
เอ๊ะ เดี๋ยวเล่นผิดเหี้ยข้างข้างตีก่อนไอ้สัตว์ งง งงเด้อ งงมาก งงมากแม่ ข้าง เออ แล้วก็เราค่อยแวนตีสัตว์ กูงงอะไรมึง
ยังเป็นแรงเท่าไหร่นี่
ฮะ
เท่าไหร่วะ
สามสามสี่หนึ่ง
อู้ อู้ เวียตีสี่หนึ่ง
เออ เอาไง
สี่หนึ่งเลยเหรอ
สี่หนึ่งเลย
ปล่อย
เฮ็ดแม่ กดอีตัวบูทก่อนแล้วกันคาร์บาร์ บูทเสร็จใช่ป่ะ
อือฮึ
จัวหนึ่ง สามใต้กอง จัวอีกหนึ่งเทคแวนตีเสร็จ นี่มีตัวเลือกในการทิ้งหน่อย สวะ มันไลท์ ลุกขึ้นยืนบวกหมื่นบวกหมื่นเออ
ลุกขึ้นยืนอ๋อ
โอ้ไม่มีเทคมาลงว่ะ แต่มันก็มันก็จั่วสองเหมือนกันนะเนาะ
ใช่
อ๋อแต่อีนี่ทิ้งอีนั่นมันทิ้ง เออว่ะ
ได้เก็บเลย
ใช่ใช่ตี
สามสาม
ได้เดียว เท่ากัน
อีกหมื่นสองได้อีกหมื่นมิด
เอ่อตอนนี้เท่ากันอยู่ หมื่นหมื่นก็ได้เข้าไงต้องหมื่นห้ามิด ก็สามสามเท่ากันมันจะเป็นสี่สาม มิด
มิด
ยิวไม่ได้
ไม่ตีดไม่ตีดไม่ตีด
พลังข้าง สองหมื่นแวน สามหมื่นแวน เทิร์นเหมือนนิวเฟรมเลยเฮียตียี่สิบไอ้สัส
อยู่ในโอไฟ
เออ
แต่ได้อยู่ใน
จบเลย นิวเฟรมหัวเหลืองนี่
ในเฟิร์มบัวแรง
โอ้
โอ้ยฟอร์ดวันล่ะ ความหนึ่ง
อืม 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 ก็เลยเรียกโทเค็นมาทับไอ้นี่เลย
อย่างนี้เห็นไหม
อืม อะไรเห็น
ไม่เห็นไหม
มันทับมันต้องตายเลยปะ
ได้ไหม
ไม่รู้อะเห็นทันไหมอะ
ถ้าเมื่อก่อนอะทัน
เปลี่ยนกฎยังเหมือนเปลี่ยนแล้วปะ
เปลี่ยนแต่ไม่รู้เปลี่ยนเป็นยังไงไม่ได้เข้าไปอ่านละเอียด
เปลี่ยน เปลี่ยนแล้วตายเลย
ตายเลยตายตายเลยยุนเปลี่ยนไหม
ตายเลย ตายเลย ฮะ
จำ
ยุยุ่นอะไม่เปลี่ยนแต่ว่าไทยอะไทยอะเปลี่ยน
ตัดปะ ทำไมมันทำงั้นนะ
ไม่รู้อะ
เทคนิคคอนี่
<laughs> ไอ้เหี้ย เหมือนกันก็ขอทับนี่ไง
ห้าพัน
ฮะ
นี่เป็นหมื่นเลย
อ๋อเหรอ
มันแจกหมื่น
ก็ก็เท่ากันอะ ค่าเท่ากัน
เท่าเดิม อันนี้บวกหมื่นได้จวดหนึ่ง
อืม
แถวหน้าบวกหมื่น
อืม
โอ้ย มันน่าอ่อน รู้เลยว่ามันจะได้ออกอะไรเนี่ย
อืม
สามหมื่น
<laughs> จากสองหมื่นสามหมื่น ใจหนึ่ง สามหมื่นแล้ววะ สองได้
ทอทิกเกอร์ เชี่ยพลังแวน
อืม
ขีพลัง
โอ้ยเฮีย แม่ง ไอ้เฮียอะไรเนี่ย
ไม่เก่ง ไม่เก่งไม่เก่ง
อู้
อันนี้สิบห้ายี่สิบห้าสามห้า
อืม
สี่หมื่นห้า
โอ้ข้างเนี้ยแรง
อันนี้ สามหมื่น
อ่ะกูปล่อย สัตว์ได้โอ้แม่ง อะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้ ได้ขี้ด้วยเนาะ แม่งมันต้อง ถ้าจริงกูปามิดมันก็กูก็รอดอะเอาจริงกูพีจีกูก็ปล่อยกูก็รอดอะกูก็ กูก็จั่วไอ้นี่กูก็อ้าวเล่นอะไรไม่ได้ นี่ไงไรจั่วจั่วทิ้ง <laughs> จั่วทิ้งไอ้นี่ไงแล้วก็
จั่วทิ้งจั่วทิ้ง แล้วจั่วทิ้ง
จั่วแล้วก็ทิ้ง <laughs> แล้วก็ไดแล้วก็ อ่า โอ้ เฮีย